แสงมันมาปอไอ้
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Sydney Gamer นะครับ
ซิดนีย์เกมเมอร์
วันนี้นะครับ ผมจะมาอัดคลิปความทรงจำนะครับ จะมีน้องคนหนึ่งนะครับที่อนาคตไม่แน่ว่าอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับ คนนี้นะครับ ผมก็อยากให้คลิปนี้เนี่ย เป็นความทรงจำที่ดีต่อกันนะครับ แนะนำตัวให้คนดูหน่อยสิ
สวัสดีครับผม หัวชน สวัสดีครับ ผม ชื่อจริง สุรวิทย์ทิพชาติ ชื่อเล่นเซฟ อายุ 23 ปี จะ
ไม่
24 ผมทำงานกับพี่คนนี้ คนที่ถือกล้องอยู่นี้ มาได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้ว แต่สุดท้าย เราก็ต้องจากกัน เพราะว่าผมจะต้องเปลี่ยนที่ทำงานครับ และคลิปนี้ผมอยากจะฝากบอกพี่เขาว่า ผมนับถือ และรักพี่เขาสุดหัวใจ อยากจะถือหันมาทางนี้หันไปคุยกับพี่ได้ละ
นั่นคือน้องผมเอง เขาจะไปในที่ที่ไกลแสนไกลนะครับ เป็นที่ที่แบบที่ไหนนะ
ฮอด ไม่ใช่คิดฮอดนะอำเภอฮอดดอยเต่าอะไรประมาณเนี้ย แต่หลายๆคนอาจจะคิดว่าดอยเต่านี่มันเป็นแบบคนดอยหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นคนเมืองปกตินี่แหละแต่แค่ไปอยู่ในอำเภอที่เป็นชื่อว่าดอยเต่า
ไม่ใช่
และสุดท้ายผมก็อยากจะฝากบอกพี่เขาว่า ถึงแม้เราจะห่างกันแค่1/4ไมล์ หรือซีกโลกหนึ่ง แต่พี่เขาก็จะอยู่ในใจผมเสมอ เพราะว่าเราคือ พี่น้องและครอบครัว เราจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป กินใจลึก
เรามักจะมีท่าเชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับ มันคือท่านี้
กัดจะบอก
จุ๊บวะ
พูดแล้วจะร้องไห้
ผมก็ขอให้คลิปนี้ เป็นความทรงจำของน้องเขา และก็ผมตลอดไป มีอะไรก็ติดต่อมานะ
ได้เลย อยากจะร้องไห้ ถึงมันจะปลอมไปหน่อย
น้องได้ดีพี่ก็ดีใจ อย่าอยู่เลยถ้ามันทุกข์ทรมาน ลาก่อนโจเซฟ